มหาวิปัสสนา 18 นะครับในมหาวิปัสสนา 18 เนี่ยจะรวมในเรื่องของอนุปัสสนา 3 ที่เราศึกษาไปแล้วนะครับแล้วก็รวมถึงอนุปัสสนา 7 นะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยรวมเป็นมหาวิปัสสนา 18 นะครับก่อนที่เราจะขึ้นในส่วนของวิปัสสนาญาณ 10 เรามาดูนิดหนึ่งว่า ในส่วนของ อนิจจานุปัสสนังภาเวนโตนะครับนิจจสัญญังปัจฉหตินะครับก็คือปัญญาที่เห็นว่าไม่เที่ยงสามารถย่อมละอะไรได้ครับความสำคัญว่าเที่ยงให้หมดไปได้ นะครับในส่วนตรงนี้เป็นคำแปลเมื่อพระโยคีบุคคลนะครับทำให้ปัญญาที่เห็นว่าไม่เที่ยงเจริญขึ้นย่อมละความสำคัญว่าเที่ยงให้หมดไปได้ ส่วนอันที่สองก็คือทุกขานุปัสสนังภาเวนโตสุขสัญญังปัจฉหติ เมื่อพระโยคีบุคคลทำให้ปัญญาที่เห็นว่าทุกข์เจริญขึ้นย่อมละความสำคัญว่าสุขให้หมดไปได้นะครับ เรามาดูอนัตตานุปัสสนังภาเวนโต อัตตสัญญังนะครับเราพยายามดูสีม่วงนะครับเป็นส่วนที่ ปัญญาเนี่ยเขาพอเจริญขึ้นแล้วเขาจะละในส่วนของตัวที่วิปลาสไปนะอัตตสัญญังปัจฉหตินะครับก็คือปัญญาที่เห็นว่าไม่ใช่ตัวตนละความสำคัญว่าเป็นตัวตนไปได้นะครับ คราวนี้ตั้งแต่ข้อ4เป็นต้นไปเนี่ยเรียกว่า อนุปัสสนา 7 ก็คือหมายความว่า3แล้วก็บวกอีก4ที่เหลือนะครับจะเป็นอนุปัสสนา 7 เรามาดูว่า เมื่อไหร่ที่เห็นตามความเป็นจริงตรงนี้เนี่ย นิพพิทานุปัสสนาตรงนี้จะเป็น ที่เราจะได้ยินว่าเมื่อเห็นตามความเป็นจริง ก็เบื่อหน่ายนะเบื่อหน่ายคืออยู่ตรงนี้ว่านิพพิทานุปัสสนังภาเวนโต นันทิงปัจฉหตินะครับก็คือปัญญาที่เห็นว่าเป็นสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายย่อมละความเพลิดเพลินไปได้ อนุปัสสนาที่5คือวิราคานุปัสสนัง ภาเวนโตราคังปัจฉหติปัญญาที่เห็นเป็นสิ่งที่น่าคลายกำหนัดนะครับย่อมละความกำหนัดนะครับไปได้ อนุปัสสนาที่6ก็คือนิโรธานุปัสสนังภาเวนโตสมุทยังปัจฉหตินะปัญญาที่เห็นความดับไป นะครับย่อมละความเกิดนะละความเกิดไปได้ ส่วนอนุปัสสนาที่7นะครับปฏินิสักคานุปัสสนังภาเวนโต อารานังปัจฉหตินะครับปัญญาที่เห็นความสละคืน จากการถือว่าเป็นนิจจสุขะอัตตะและสุภสัญญา แล้วน้อมนึกไปในพระนิพพานเพราะว่าในส่วนของปฏินิสักคานุปัสสนาตัวนี้มีสองส่วน ส่วนในการที่สละปริจาคะแล้วก็ปักขันธนะนะการแล่นเข้าสู่พระนิพพาน นั้นการสละเนี่ยคือสละนิจจสุขะอัตตะสุภ สัญญาวิปลาส ก็คือปริจาคะสละก่อน พอสลัดแล้วเบาแล้วก็วิ่งแล่นเข้าสู่พระนิพพานนี่คือปักขันธนะที่เรามาดูกันในส่วนของ ปฏินิสักคานุปัสสนาอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการย่อมละนะครับในการสละและการวิ่งเข้าหาพระนิพพานย่อมละ รับย่อมรับกิเลสคือการให้กิเลสเกิดขึ้นโดยไม่เห็นโทษของสังขตธรรมก็คือละความรับกิเลสเพราะว่าเขาปริจาคะคือสละ รับนะรับย่อมละนะครับความรับกิเลสก็คือการให้กิเลสเกิดขึ้นโดยไม่เห็นโทษของสังขตธรรมไปได้นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของอนุปัสสนา7ดังนั้นสิ่งที่ทุกท่านจะต้องได้ไปก็คืออนุปัสสนา3และอนุปัสสนา7นะครับถ้าเรามาทวนกันก็คือ อนุปัสสนา3คืออนิจจานุปัสสนา ทุกขานุปัสสนา อนัตตานุปัสสนาแล้วนิพพิทาจำนิพพิทาไว้ก่อนเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเห็นว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาย่อมเบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายย่อม คลายกำหนัดคือวิราคานุปัสสนังหลังจากนั้นเมื่อคลายกำหนัดก็ดับ นิโรธานุปัสสนาแล้วก็ปฏินิสักขานุปัสสนานะครับดังนั้นก็คือ7ตรงนี้ให้เราจำเรียงลำดับง่ายๆว่าพออนุปัสสนา3เสร็จแล้วเกิดนิพพิทาวิราคานิโรธาและปฏินิสักขานะครับ7เนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจำนะครับส่วน18มหาวิปัสสนา18เป็นเรื่องของ การที่เรา เรียนรู้ในเรื่องของโสรสญาณเราจะต้องรู้จักมหาวิปัสสนา18ว่าเกิดตรงไหนของโสรสญาณบ้างนะครับเรามาดูใน มหาวิปัสสนาที่8นะครับต่อจากนั้นเนี่ยเรียกว่าขยานะขยานุปัสสนังภาเวนโต คณะสัญญังปชาติปัญญาที่เห็นความสิ้นไปของรูปนาม ย่อมละอะไรครับความสำคัญว่าเป็นกลุ่มกองหรือ เป็นแท่งนะออกไปได้ นะในเรื่องของขยะนะขยะก็คือ ขยะนะที่สิ้นไปนะครับ ส่วนวยานุปัสสนาก็คือความเสื่อมไป ภาเวนโตอายุหนังปชาหติ ปัญญาที่เห็นความเสื่อมไปของสังขารที่ดับไปแล้วนะครับ แล้วจะมีเกิดขึ้นในข้างหน้าโดยเปรียบเทียบกับสังขารธรรมที่กำลังมีอยู่เฉพาะหน้าว่ามีการเสื่อมไป นะครับตรงนี้ก็คือย่อมละความดิ้นรนเพื่อความสุขในข้างหน้าเมื่อเราเห็นว่าปัจจุบัน กำลังดับ อนาคตดับไหมครับ ดับ ดังนั้นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่เราเห็นวยะเนี่ยวยานุปัสสนาเนี่ยสามารถที่จะละความสุขนะในส่วนของความก้าวหน้าของความสุขในอนาคตข้างหน้าได้เพราะว่ามีแต่ความเสื่อมไปสิ้นไปเสื่อมไปสิ้นไปนะครับ ส่วนอันที่10นะเรียกว่าวิปริณามานุปัสสนาภาเวนโต ทุวังปะชหติ ปัญญาที่เห็นความแปรไม่คงที่ย่อมละความสำคัญว่าเที่ยงคงที่ไปได้ทุวังนะครับทุวังปะชหติ วิปริณามะก็คือตรงนี้เป็นส่วนของ มาจากไหนครับ จำได้ไหมเมื่อวานเราศึกษากันแล้ววิปริณามะมาจากทุกขธรรมทุกขธรรมมีเท่าไหร่ครับ3คือ ทุกขทุกข์วิปริณามทุกข์และสังขารทุกข์นะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นมุมมองของปัญญานะหยิบออกมาเพื่อละความสำคัญว่าเที่ยงหรือคงที่ไป อันที่11เนี่ยก็คือให้เราจำนะครับว่าตอนแรกก็คืออนุปัสสนา3บวกกับ4นิพพิทาวิราคานิโรธาและปฏินิสักคาหลังจากนั้นเนี่ย อนุปัสสนา7บวกไปอีก3ก็คือขยาวะ ก็คือขยะวยะแล้วก็วิปริณามะ เราก็ไปขยายเอาว่าขยานุปัสสนังวยานุปัสสนังวิปริณามานุปัสสนัง นะครับถ้าจำแบบนี้เราจะ จับเป็นกลุ่มไว้ก่อนว่า7บวก3เป็น10นะครับส่วน11 12 13นี่คือเรียกว่า วิโมกขมุข วิโมกขมุขก็คือ11 12 13บอกว่าอนิมิตานุปัสสนังภาเวนโต นิมิตตังปัจฉหติปัญญาที่เห็นว่าไม่มีนิมิตรูปร่างสันฐานซึ่งเป็นที่ตั้งอยู่ ย่อมละนะละความมีสันฐานที่เป็นหนึ่งเดียวนะตั้งมั่นและคงที่ให้หมดไปได้ นึกออกไหมครับก็คือส่วนนี้เอาวิโมกขมุขขึ้นมาเป็นข้อ11ข้อ12จึงเป็นอัปปนิหิตานุปัสสนังภาเวนโต ปณิทิงนะฮะปัจฉหติ ปัญญาที่เห็นว่าไม่มีสิ่งที่น่ายินดีน่าปรารถนานะฮะย่อมละความยินดีปรารถนาในเวยิตสุขนะก็คือในส่วนของความสุขนะที่เกิดขึ้นให้หมดไปได้ ส่วนข้อที่13ก็คือ สุญญตานุปัสสนังภาเวนโต อภินิเวสังปัจฉหติ นะปัญญาที่เห็นความแต่ความว่างเปล่าจากเราเขา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครนะครับย่อมละความถือมั่นว่าเป็นเราเขา นะแล้วก็บังคับบัญชาได้ให้หมดไป ในส่วนของความหมายหรือว่าลักษณะที่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะดูอีกสไลด์หนึ่งตอนนี้ให้เราจำไว้ก่อนว่าในมหาวิปัสสนา18เนี่ยถ้าเราจะจำเป็นสมบัติกลับไปจะจำยังไงนะครับหนึ่งก็คือ3คืออนุปัสสนา3มาเป็นอนุปัสสนา7โดยเพิ่ม นิพพิทาวิราคานิโรธาและปฏินิสักคาหลังจากนั้นเพิ่มอีก3คือขยะวยะและวิปริณามะเป็น10หลังจากนั้นเพิ่มเลยครับ วิโมกขมุข3คือ อนิมิตานุปัสสนาอัปปหิมิตานุปัสสนาและสุญญตานุปัสสนานะครับดังนั้นตรงนี้ก็เป็น13แล้วนะครับอันนี้เป็น18เราเหลืออีก5เรามาดูอีก2นะจับ2นี้ไปก่อนก็คือ14กับ15เนี่ยเราจะไม่คุ้นเคย เรียกว่าอธิปัญญาธรรมวิปัสสนัง ภาเวนโตสาราดานาพินิเวสังปัจฉหตินะครับปัญญาที่เห็นแจ้งอย่างยิ่งในอารมณ์นะครับมีคำว่าอย่างยิ่งในอารมณ์และอารัมมณิกะเน้นนะครับคำว่าอธิปัญญาตรงนี้ก็คือเป็นความรู้ในเรื่องของรู้ทั้งอารมณ์และผู้รู้อารมณ์ นะครับว่าเป็นแต่รูปนามเท่านั้นที่สิ้นไป หาใช่เราเขาที่สิ้นไปนะครับโดยอาศัยการดับไปของอารมณ์และอารัมมณิกะนะตรงนี้ก็คือจะทำให้อะไรแตกครับ คณะนะคณะสัญญาแตกได้คือสามารถแยกระหว่าง อารมณ์และผู้รู้อารมณ์ออกไป อารมณ์ก็ขาดตอนผู้รู้อารมณ์ก็ขาดตอนเพราะอะไรครับ เพราะว่าอะไรการขาดตอนอะไรดับไปเอ่ย สันตติขาดดังนั้นอย่างที่บอกนะว่าถ้าเราเข้าใจว่าสันตติเนี่ยปิดบังทั้งความเกิดและความดับ ถ้าสันตติปิดบังความเกิดปิดบังอะไรครับ ปิดบังนามรูปปิดบังปรมัตถ์ ถ้าสันตติปิดบังความดับปิดบังอะไรเอ่ยความดับ ไตรลักษณ์หรือลักษณะสามนะครับดังนั้นก็คือแต่ในส่วนที่เราพิจารณาสันตติขาดในการเกิดแล้วและมีการพิจารณาเรื่องของอธิปัญญาธรรมวิปัสสนาคือตามว่าพิจารณาเรื่องของ อารมณ์และอารัมมณิกะพอเราพิจารณาเรื่องของอารมณ์ที่มีผู้รู้อารมณ์เนี่ยรู้อารมณ์อยู่ เป็นเพียงแต่รูปนามเท่านั้นเมื่อถึงสันตติขาด ในส่วนของความดับนะครับจะทำให้อนัตก็คือคณะสัญญาเนี่ยแตกเพราะว่า เห็นในลักษณะความแยกกันของอารมณ์และผู้รู้อารมณ์ตรงนี้เรียกว่าอธิปัญญาธรรมวิปัสสนานะครับตรงนี้เป็นส่วน ก็คือย่อมละความงมงายนะครับถือมั่นว่าเป็นแก่นสารคงทนอยู่ได้ เพราะว่าเป็นอื่น พอเป็นอื่นแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรานะแล้วก็ไม่เป็นแก่นสารที่เป็นสาระของเราที่ถือเอาไว้นะครับข้อ14เป็นอธิปัญญาธรรมะนะฮะตรงนี้ต้องจำเป็นพิเศษ ส่วนข้อ15ก็คือยะถาภูตะญาณทัสสนังภาเวนโต สัมโมหาภินิเวสังปชหติ นะครับปัญญาที่เห็นรูปนามนะครับและธรรมที่เป็นปัจจัย ก็คือญาณ1และญาณ2ของรูปนามตามความเป็นจริง ย่อมละความถือมั่นในวิจิกิจฉาและทิฏฐิไปได้นะครับ15นี่เราจะคุ้นเคยอยู่ก็คือยถาภูตญาณทัสสนะ นะตรงนี้ก็เป็นยถาภูตญาณทัสสนังดังนั้นข้อ14ก็คืออธิปัญญาธรรมวิปัสสนัง เพิ่ม2ข้อเดี๋ยวเราลองนึกกลางอากาศนะครับ ในอนุปัสสนา3เรารู้อยู่แล้วนะครับพอเป็นอนุปัสสนา7เพิ่มอะไรเอ่ย นิพพิทาวิราคานิโรธาและปฏินิสัคคาเพิ่มอีก3คือขยาวยาและวิปริณามา นุปัสสนังนะครับเพิ่มอีก3เป็นวิโมกขมุข 3คืออนิมิตานุปัสสนัง อัปปนิหิตานุปัสสนังและสุญญตานุปัสสนังเพิ่มอีก2เป็น15อธิปัญญาธรรมนุปัสสนังและยถาภูตญาณทัสสนังนี่เราได้15และอันนี้อีก3รวดเดียว นะอีก3รวดเดียวก็คืออาทีนวานุปัสสนังภาเวนโต นะครับอารยาภินิเวสังปัชหตินะครับ ปัญญาที่เห็นโทษนะครับตัวอาทีนวานะครับปัญญาที่เห็นโทษในรูปนาม โดยอาศัยความดับไปสิ้นไปอย่างน่ากลัว นะครับย่อมละความยึดมั่นจดจ่อในรูปนามว่าเป็นที่พึ่งอาศัยนะครับลงไปได้ให้หมดไปได้นะครับส่วนข้อ17เป็นปฏิสังขานะปฏิสังขานุปัสสนัง นะก็คือเป็นญาณที่ ย้อนมาพิจารณาไตรลักษณ์อีกครั้งหนึ่งก็คือหมายความว่าข้อ16เนี่ยเห็นโทษ นะข้อ17ก็คือพิจารณาในโทษนั้นเรียกว่าปฏิสังขานุปัสสนัง ภาเวนโตอัปปฏิสังขังก็คือการไม่พิจารณาปัจฉหติ ปัญญาที่เห็นไตรลักษณ์เพื่อจะสลัดนะฮะเลิกจากอารมณ์ที่เป็นรูปและนามนะครับย่อมละความไม่พิจารณาไตรลักษณ์ในรูปนามให้หมดเสียไปได้นะครับ16 17ส่วน18ตรงนี้เป็น วิวัตตานุปัสสนังนะฮะภาเวนโตสังโยคาพินิเวสังปชาติปัญญาที่เห็นไตรลักษณ์นะฮะความเกิดความท้อแท้ใคร่ที่จะปล่อยนะละทิ้งสังขารมุ่งตรงเข้าสู่พระนิพพานนะครับละย่อมละความยึดมั่นนะการประกอบติดในรูปนามให้หมดไปได้ นั้นเราเห็นว่าจะเพิ่มมาอีก3คืออาทีนวา กับ ปฏิสังขา ปฏิสังขาแล้วก็วิวัตตานุปัสสนังคราวนี้เรามาทวนมหาวิปัสสนา18คิดว่าได้กันหมดแล้วหนึ่งก็คืออนุปัสสนา3ลองไม่ดูก็ได้นะอนุปัสสนา3พอเป็นอนุปัสสนา7เพิ่ม นิพพิทาวิราคานิโรธาปฏินิสักคาเพิ่มอีก3คือวขยาวยาและปรินามานุปัสสนังเพิ่มอีก3ที่เป็นวิโมกขมุขอนิมิตานุปัสสนังอัปปนิหิตานุปัสสนังและ สุญญตาวิปัสสนังเพิ่มอีก2อธิปัญญาธรรม วิปัสสนังและยถาภูตญาณทัสสนัง3สุดท้ายคือ อาทีนวานุปัสสนังและ ปฏิสังขานุปัสสนังและสุดท้ายวิวัตตานุปัสสนังนะถือว่าผ่าน นะครับให้จำแบบนี้เพราะว่ามหาวิปัสสนา18เราจะจำไม่ได้ แต่ถ้าเราจำตามลำดับนะเรียงลำดับของเราไว้ในใจนะจะได้ก็เหมือนกับ ผมขนเล็บฟันหนังถ้าเราเรียงนะครับเราจะได้ นะครับเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อในกระดูกไต ถ้าเราแบ่งเป็นปัญจกะนะตัวนี้เราก็แบ่งเป็น3บ้างเป็น2บ้างนะโดยส่วนใหญ่ก็คือเป็น ประมาณนี้2 3ก็คือ อนุปัสสนา3 7คืออนุปัสสนา7นะก็เพิ่มขยาวยาและปรินามาเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความไม่เที่ยงทั้งนั้นเลยนะฮะ สุดท้ายมาเพิ่ม วิโมกขมุขอีก3นะครับแล้วก็ที่จำยากคือ14 15คืออธิ ปัญญาธรรมะเป็นเรื่องของการพิจารณาอารมณ์กับผู้รู้อารมณ์ที่แยกจากกัน เสร็จแล้วก็พิจารณาเรื่องของยถาภูต ญาณทัศนะและ โทษคืออาทีนวาและ ปฏิสังขาย้อนกลับไปพิจารณาไตรลักษณ์และสุดท้ายวิวัตตานุปัสสนา คราวนี้เรามาดูของจริงนะครับว่าเวลาเกิดขึ้นในญาณ 16 โสรสญาณนะครับ ในมหาวิปัสสนาตรงนี้จะเกี่ยวข้องกับโสรสญาณยังไงบ้างเรามาดูในชาร์ตก็ได้นะครับจะได้ชัดว่า ในส่วนของลักษณะสามเกิดขึ้นที่สัมมสนญาณนะครับแล้วก็มีอนุปัสสนา3ในการพิจารณาลักษณะ3อยู่เนืองๆนะครับก็จะมีในส่วนของอนิจจลักษณะทุกขลักษณะและอนัตตลักษณะทำให้เกิดอนุปัสสนา3นะครับหลังจากนั้น เรามาดูว่าตรงนี้ก็เป็นนิพพิทาญาณตรงนี้เป็นนิพพิทานุปัสสนานะครับละนันทิความเพลิดเพลินไปได้ หลังจากนั้นเรามาดูว่าตรงนี้เกิดวิปัสสนูปกิเลส นะครับในส่วนของตรุณะอุทยัพพยญาณนะครับหลังจากนั้นส่วนของภังคญาณตรงนี้เนี่ยที่เรียกว่า ปหานปริญญาตรงนี้เรียกว่าวิราคานุปัสสนาแล้วนะในตัวของ เริ่มต้นก็คือปุปปภาคเพราะว่าวิราคานุปัสสนาจริงๆแล้วในวิราคะเนี่ยเรามุ่งหมายเอามรรคก็ได้อันนั้นคำว่าปหานปริญญาเนี่ยก็มุ่งหมายตั้งแต่ภังคญาณจนกระทั่งถึงมรรคญาณนะครับก็เลยทำให้วิราคานุปัสสนาเนี่ยมุ่งหมายเอาภังคญาณเป็นต้นเป็นจุดเริ่มต้นสามารถละราคะคือความกำหนัด หลังจากนั้นมีอะไรครับนิพพิทาวิราคาและนิโรธาก็อยู่ที่เดียวกันนั่นคือภังคญาณหลังจากนั้นเป็นอะไรครับ ปฏิ นิสักคานุปัสสนาตรงนี้เป็นเรื่องของ สามญาณนี้เนี่ยถ้าเราศึกษาแล้วจะเป็น เนื้อความเดียวกันนะครับแต่ว่าพยัญชนะเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าต้นกลางและปลาย นะจะมีสองช่วงที่เหมือนกันนั่นคือภยญาณ อาทีนวญาณและนิพพิทาญาณ คือความรู้สึกเห็นภัยเห็นโทษแล้วก็เบื่อหน่ายเนี่ยเป็นความรู้สึกเนื้อความเหมือนกันแต่ว่าเป็นความรู้สึกเบื้องต้นนะฮะอาทีนวะท่ามกลางและที่สุดเข้าถึงนิพพิทาญาณดังนั้นผู้ปฏิบัติเนี่ยสามญาณนี้จะรู้สึกเหมือนกัน แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นภลวะเรื่อยๆเนี่ยจะไปถึงจดอาทีนวะได้บ่อยๆนะครับก็คือหมายความว่าพอภังคญาณปุ๊บผ่านภยญาณนิดเดียวผ่านอาทีนวญาณนิดเดียวแล้วก็ไปถึงนิพพิทาญาณ ไปพักตรงนี้เอาไว้นะเพราะว่าจากนิพพิทาญาณจะเข้าสู่มุญจิตุปฏิสังขาญาณสังขารุเปกขาญาณต้องใช้เวลา เพราะว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของปฏินิสักคานุปัสสนานะครับละอาทานะ การละกิเลสหรือการ สละกิเลสแล้วก็วิ่ง ปักขันธนะคือส่งกระแสวิ่งเข้าไปหาสันติบทนะครับจึงทำให้มุญจิตุตรงนี้ก็เป็นต้น นะครับปฏิสังขาตรงนี้เป็นกลาง แล้วก็ส่วนของสังขารุเปกขาญาณช่วงต้นเนี่ยเป็นส่วนของเบื้องปลายนะของญาณนี้นะครับของญาณนี้ดังนั้นก็คือทำให้พยัญชนะเนี่ยมีความต่างแต่ว่าด้วยลักษณะของสภาวะผู้ปฏิบัติเมื่อไหร่ที่อยากหนีตั้งแต่แรกเนี่ยจะชัดเจนในช่วงเบื้องต้นมีการ กระทำนะก็คือมีความต้องการและมีการกระทำคือพิจารณาไตรลักษณ์เพิ่มขึ้น นะครับพอพิจารณาไตรลักษณ์เพิ่มขึ้นเนี่ยแล้วก็เป็นกลางต่อสังขาร อันนั้นในช่วง3ญาณนี้เหมือนกันหมายความว่า ช่วงที่เป็นพลวะวิปัสสนาจะผ่านมุญจิตุกับปฏิสังขาญาณนิดเดียวแล้วจะมาตั้งอยู่สังขารุเปกขาญาณเบื้องปลาย ดังนั้นผู้ปฏิบัติเนี่ยจะเข้ามาถึงอุทยัพพยญาณตรงนี้เป็นปกติเห็นการเกิดดับ ถ้ามีการน้อมไปในภังคญาณ ตรงนี้จะเป็นเรื่องของประโยคะในเรื่องของอาวัชนะที่จะต้องทำให้การปหานะปริญญาคือการที่ละอารัมมณานุสัยก็คือ ไม่อาวัชนะสังขารนะครับอารมณ์เนี่ยเอาแต่ ความดับอย่างเดียวคือไตรลักษณ์นะครับหลังจากนั้นเนี่ย จากภังคญาณตรงนี้เนี่ยจะเริ่มสืบต่อกับ3ญาณนี้โดยที่จะ ไปสูงสุดที่นิพพิทาญาณ หลังจากนั้นก็จะมาผ่าน3ญาณนี้ไปสูงสุดที่สังขารุเปกขาญาณเบื้องปลาย ถ้าผู้ปฏิบัติมีความชำนาญก็คือ1ภังคญาณ2ก็ไปจดที่นิพพิทาญาณ3ก็ไปที่สังขารุเปกขาญาณ นะครับเพื่อที่จะรอเข้าสู่ มรรควิถี หรือผลสมาบัติวิถีด้วยการเจริญพลวะวิปัสสนานะเป็นไปตามนี้งั้นเรามาดูในส่วนของ นี่คืออนุปัสสนา7นะครับ หลังจากนั้น8 9 10ก็คือขยา นะครับขยาตรงนี้ก็เหมือนกันกับวิราคาและนิโรธา นะครับส่วนในเรื่องของวยานุปัสสนาก็เหมือนกันเพราะว่าทั้ง3อันตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นการละ สังขารที่เป็นอารมณ์นะครับแล้วก็เข้าถึงความดับ นะใส่ใจแต่ความดับอย่างเดียวดังนั้นจะทำให้สามารถละราคะละสมุทัย ละคณะสัญญาละอายุวนะนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนในเรื่องของตัวความดับตรงภังคญาณนะครับในส่วนของสี่ญาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเป็นอะไรนะครับวิปริ นามานุปัสสนังนะครับวิปรินามานุปัสสนังเนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นส่วนของอนิจจานุปัสสนาเป็นเรื่องของความไม่เที่ยงนะครับละสำคัญว่าเที่ยงไปได้นะนี่เป็นเรื่องส่วนต่อของ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัวอนิจจานุปัสสนาที่เราศึกษาไปเนี่ยจะมีส่วนที่เป็นหลักอยู่ในส่วนของพระบาลีคืออุตตวาอภาวโตเป็นส่วนที่ดับไปไม่มีส่วนเหลือ ตรงนั้นคือเป็นส่วนที่ประเสริฐที่สุดเพื่อเห็นไตรลักษณ์ ในส่วนตรงนั้นก็จะมีในส่วนของอะไรครับ ส่วนของวิปริณามลักษณะ นะครับหรือว่าเป็นตาวากาลิกะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นชื่อของความว่าไม่เที่ยงนะครับหรือว่าเป็นการ ปฏิเสธความเที่ยงเป็นต้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องของส่วนของอนิจจานุปัสสนา10แล้ว11เป็นอะไรครับ อนิมิตานุปัสสนาอยู่ตรงไหนครับตัวพุทธานาคามินี วิโมกขมุข 3นะครับ11ก็คืออนิมิตานุปัสสนาละคณะนิมิตหรือนิจจนิมิตนะครับความมีรูปร่างสันฐานอันเป็นหนึ่งเดียวกันตั้งมั่นคงที่อยู่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับตรงนี้เรียกว่าอนิมิตานุปัสสนา12ก็คืออัปปะ นิหิตานุปัสสนาละปณิธิงนะครับปณิธิก็คือความยินดีปรารถนาในเวทยิตสุข ส่วน13ก็คือสุญญตานุปัสสนาละอภินิเวสะ ความถือมั่นว่าเป็นเราเขานะอยู่ในอำนาจบังคับบัญชา เพราะว่าตรงนี้จะละความเห็นความเป็นอื่นนะจึงละความเป็นเราเขาได้นะครับ13และ14คือ ยากหน่อยอันนี้อธิปัญญาธรรมะนะปัญญาธรรมะอยู่ตรงนี้ครับก็คือลักษณะของอารมณ์ และผู้รู้อารมณ์นะครับเมื่อไหร่ที่ผู้รู้อารมณ์แยกขาดจากอารมณ์ได้คณะ สัญญาแตกนะครับตรงนี้เป็นเรื่องของละสาราดานาวิพินิเวสะความงมงายถือมั่นว่าเป็นขันแก่นสารคงทนยืนอยู่ก็คือละอัตตานั่นเองนะละในส่วนของอัตตาตัวตนไป ส่วนข้อ15ก็คือยะถาภูตญาณทัสสนะนะครับ ละอสัมโมหาพินิเวสะ ยึดถือว่า ด้วยความหลงอยู่ในเรื่องของวิจิกิจฉาและทิฏฐินะครับตัวละตัวนี้ไปได้นะครับสัมโมหาพินิเวสะก็คือญาณ1และญาณ2นะครับนี่ก็คือ15และ16เป็นอะไรนะครับ อาทีนวาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าอยู่ใน อาทีนวญาณนะครับก็คือ12ก็คืออาทีนวานุปัสสนาละ อารยาพินิเวสะ ละความยึดมั่นจดจ่อในรูปนามว่าเป็นที่พึ่งอาศัย เพราะว่ารูปนามเป็นที่พึ่งอาศัยของเราได้ไหม ไม่ได้แต่ตอนนี้เรายึดถือไหม ยึดถือว่า ความสุขเป็นไงครับ เป็นที่พึ่งพิงอาศัยของทุกคนไหมเอ่ย เป็นนะครับดังนั้นก็คือถ้าเผื่อว่าเราเจริญวิปัสสนาจริงๆเราจะมีความรู้สึกว่ารูปนามขันธ์ห้าไม่ใช่ที่พึ่งของเรา นะครับและอะไรคือที่พึ่ง อะไรคือที่พึ่งครับ ต้องตอบไปได้ พอบอกรูปนามไม่ใช่ที่พึ่งเราต้องรู้ว่าที่พึ่งของเราคือ อะไรครับ ที่พึ่งของเรา ที่ใช่ ที่พึ่งอย่างแท้จริงเพราะว่ารูปนามสิ่งที่ตรงกันข้ามกับรูปนามรูปนามเป็นสังคตะ สิ่งที่พึ่งของเราเนี่ยต้องเป็นอสังคตะเราต้องแล่นวกกลับไปสู่ นิพพานธาตุนะเป็นสิ่งที่ไม่มีการปรุงแต่งด้วยการเกิดดับ นั่นคือสิ่งที่พึ่งจริงๆคือตอนนี้เนี่ยเรามีการปรุงแต่งเรารู้มีความรู้สึกว่าเหมือนสุข แต่จริงสุขตรงนั้นก็คงที่ไหม ไม่คงที่เรียกว่าวิปริณามะสุขทั้งหมดคือวิปริณามะ ถ้าไม่มีสุขแล้วที่เหลือเป็นอะไรครับ ทุกข์ ถ้าเราใส่ใจได้ว่าสุขมันคือวิปริณามะมันไม่คงที่มันคือสุขที่เปลี่ยนแปลงมันคือสุขที่เปลี่ยนแปลงเข้าไปหาทุกข์คือทุกข์น้อยหน่อยแต่ยังทุกข์อยู่ นะพร้อมที่จะทุกข์มากขึ้นเพราะว่ามีการบีบคั้นของทุกขังอยู่เพราะการเกิดและการดับการใส่ใจแบบนี้ด้วยสุตตมยญาณเนี่ยเราจะเริ่มละคลายแบบบัญญัติเราได้ไปก่อนนั่นคือเรื่องของความสุขที่เกิดจาก บัญญัติกายนะก็คือสุขบัญญัติสุขของเรานั่นแหละที่เราติดอยู่นะครับ คราวนี้ถึงตัวเรามาดูอันที่16นะครับ17นะโทษที17นะว่า16ไปแล้วคืออาทีนวา17ก็คือ ปฏิสังขานุปัสสนังนะนุปัสสนาก็คือละอปฏิสังขาก็คือความไม่พิจารณารูปนามโดยความเป็นไตรลักษณ์นะครับถ้าเผื่อว่าเราพิจารณาตรงนี้แล้วจะมีการพิจารณาไตรลักษณ์มาอยู่ที่ปฏิสังขาญาณนะครับส่วนสุดท้ายเนี่ย คือวุฏฐานาคามินีเพราะว่าวิวัตตาเป็นไงครับ พ้นญาณวิวัตตา วิวัตตะแสดงว่าวิวัตตะตรงนี้เนี่ยตั้งแต่โสดาปัตติมรรคเนี่ยวิวัตตะหรือยัง วิวัตตะแล้วเพราะว่าละ วัตตะภพที่เท่าไหร่8นะครับ8ในกามสุขนะในกามภพดังนั้นจึงทำให้ตรงนี้วิวัตตานุปัสสนาคือวุฏฐานะคามินี ให้เราจำไว้นะครับคำว่าวุฏฐานะคามินีวิปัสสนา บรรลุมรรคไหมครับถ้าเกิดญาณนี้ วุฏฐานะคามินีวิปัสสนา บรรลุเพราะว่าอะไรครับต้องมีเหตุผลด้วย เพราะเป็นมรรควิถีเพราะว่าคำว่าสังขารุเปกขาญาณเบื้องปลายต่อกับอนุโลมก็คือปริอุ นุ ปริอุนุแล้วหยุดได้ไหมไม่ได้เกิดโคตรภูเป็นการข้ามโคตรจากไหนครับมรรคแรกปุถุชนเป็น พระโสดาบันโคตรพระโสดาบัน อันนั้นถามว่าการเปลี่ยนโคตรตรงนี้นะครับอะไรหายไป พระพุทธองค์อุปมานะฮะทุกในน้ำทะเลทั้งหมดเหลือแค่ 2-3 หยดหรือเม็ดกระเบาไม่กี่ 2-3 เม็ดกระเบานั่นหมายความว่า คิดออกไหมครับว่าทุกที่มันเต็มมากๆเลยในสังสารวัฏที่หาเบื้องต้นไม่ได้หาที่สุดก็ยังไม่ได้ แล้วสามารถ ละหรือว่าเปลี่ยนนะจากทุกในน้ำทะเลเหลือทุกแค่ 2-3 หยดถามว่า นึกออกไหมฮะว่าการลงทุนแบบนี้เนี่ยคิดว่าเราจะเอาอะไรมาแลก เราควรจะแลกไหมครับ คือผมจะพยายามชี้เหตุเพราะว่าถ้านักธุรกิจเนี่ยเวลาที่เขาทำธุรกิจนะครับ ไม่ต้องลงทุนเยอะขนาดนี้หรอกแค่กำไรล้าน2 ล้านเนี่ยนักธุรกิจเขาก็ทำแล้ว พ่อค้าเขาแลกเปลี่ยนสินค้ากันเนี่ยด้วยสำคัญว่ามันมีคุณค่ามากกว่าเขาก็แลก แต่ถามว่าร่างกายของเรา ขันธ์ห้าของเรากับนิพพาน ใครมีค่ามากกว่า นิพพานมีค่ามากกว่าดังนั้นทำไมเราไม่แลก ทำไมเราไม่แลก แล้วโคตรปุถุชนเป็นโคตรพระโสดาบันในสังสารวัฏ การลงทุนตรงนี้เป็นจุดคุ้มทุนที่สุดคือหมายความว่าไม่สามารถที่จะลงทุนอะไรที่คุ้มไปกว่านี้ไม่มีแล้ว โสดาปัตติมรรคเป็นสกทาคามิมรรคยิ่งใหญ่เท่านี้ไหม ไม่ ทุกอย่างไม่เลยเพราะว่าโคตรปุถุชนเป็นสิ่งที่ หนาแน่น หนาแน่นมากดังนั้นหมายความว่าอะไรก็ตามแต่ที่สามารถแลกเพื่อที่จะให้โคตรพระโสดาบันเกิดขึ้นนะอยากให้เรายอม อยากให้เรายอมเพราะว่าถึงแม้ว่าญาติโยมจะมีสังขารที่ร่วงโรยไป แต่ถ้าจิตใจมีความรู้สึกว่ากล้าหาญและยิ่งใหญ่ เมื่อไหร่ที่ถึงหลังชนฝาเมื่อจะสิ้นใจ ทุกที่บีบคั้นมากที่สุดและเรามีความรู้สึกว่า เข้าใจได้ ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้สิ่งที่สั่งสมมาก็อาจจะทำให้ญาติโยม เป็นเนยยะบุคคลในชาตินั้นนะครับจุติปฏิสนธิเป็นพระโสดาบันใน ดุสิต นะฮะแถมไปด้วยนะฮะแถมไปด้วยอนุโมทนานะครับนั่นก็คือตรงนี้เป็นมหาวิปัสสนา18